สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลแอนนะคะที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้นะคะพาพี่ๆมาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกแล้วค่ะพี่ๆค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่เปิดปีใหม่มานะคะ รถเรามากันเยอะมากๆนะคะตอนนี้รถแทบจะไม่พอขายเลยพี่ๆขานะคะต้องขอบคุณนะคะโอ้โหยอดขายเดือนที่แล้วนะรวมทั้ง บริษัทของเรานะคะทั้งหมด 205 คันเลยพี่ขานะคะบอกเลยว่าโอ้โหยอดขายถล่มทลายมากสำหรับเดือนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่ามีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างนะคะสวยๆเลยค่ะพี่ๆขาสำหรับรถที่เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะเป็นรถบ้านด้วยสำหรับคันนี้นะคะรถบ้านรถเทิร์นนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบรถบ้านนะคะท่านใดหาอยู่นะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 0863440045 แจ้งติดต่อเซลแอนมาเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น MAZDA2 นะคะตัว Hatchback 1.3 High Connect นะคะปี 2019 มากับเลขไมล์ 140,000 กิโลนะคะคันนี้ราคาตั้งขายโอ้โห 279,000 บาท ผ่อนยาวๆ 84 งวดได้เลยลูกค้า ฟรีดาวน์ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยสำหรับรถปี 2019 สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากคันสีน้ำเงินคันนี้กันก่อนเลยนะคะคันนี้ได้เป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยพี่ๆขารถนะคะยังไม่ได้ ล้างสปาเก็บงานใดๆเลยเอามาพี่ๆดูกันแบบเรียวๆก่อนเลยนะไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้สวยครบเสร็จสรรพมาพร้อมไฟวงแหวนให้นะคะไฟตัดหมอกนะคะคู่หน้ามีให้ครบเรียบร้อยมาพร้อมโลโก้มาสด้าสวยๆตัดกับกระจังหน้าสีดำนะคะมาพร้อมลิ้นด้านหน้าให้นะคะตกแต่งด้วยสีแดงตัดน้ำเงินแบบนี้สวยลงตัวมากๆเลยและที่สำคัญใครหารถผ่อนสบายๆนะสำหรับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยค่ะ 4,500 บาทเท่านั้นเองพี่ๆขาเนี่ยผ่อนสบายๆเลยเนี่ยที่สำคัญคันนี้ซื้อสดเนี่ยซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ไม่มีแวตนะคะไม่มีแวตเพิ่มด้วยสำหรับคันนี้ ล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กขอบ15ยางปี 2024นะคะดอกยางใหม่สวยครบเลยค่ะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมโคมไฟเลี้ยวในตัวให้นะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะมีมาสวยครบรอบด้านเลยค่ะนะคะด้านมือจับนะคะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกุญแจ Smart Entry บอกก่อนด้านในคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีทูโทนนะคะสวยๆเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้แล้วคันนี้นะคะจอกลางมีมาให้แบบทัชสกรีนเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆได้เลยโหมดสปอร์ตมีให้ได้กดได้ใช้ค่ะพี่ๆขาเนี่ยสำหรับสายวัยรุ่นสายสปอร์ตเนี่ยค่ะและที่สำคัญคันนี้ได้เครื่องประหยัดด้วย มาดูด้านท้ายนิดหนึ่ง นะคะท้ายสวยๆเลยพี่ๆขามาพร้อมชุดแต่งท่อคู่ให้เรียบร้อยกล้องถอยเซ็นเซอร์4จุดมีมาครบเลยค่ะนะคะสวยงามมากสีน้ำเงินมาพร้อมครีบฉลาม shark fin ให้สวยครบรอบคันเลยนะคะ คันนี้มีกุญแจด้วย สักครู่ นะคะ นี่นะคะมาเปิดให้พี่ดูนิดนึง นะคะด้านในโอ้โห คันนี้รถบ้านนะคะพี่ๆขารถยังไม่ได้ล้างสปาใดๆเลยนะเอามาให้พี่ดูแบบเรียวๆก่อนเลยค่ะนะคะเบาะผ้าสวยๆเลยด้านบนนะคะไฟใช้งานได้ทุกจุดทุกดวงสวยครบรอบด้านเลยค่ะนะคะเรดรูมบอกเลยกว้างนะสำหรับคันนี้ไม่แคบนะคะเบาะผ้าตึงๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างหลักตัวรถนะคะโครงสร้างเดิมเลยพี่ๆขานะคะสวยครบเลยตัวน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขนะคะแล้วก็ที่สำคัญด้านท้ายอุปกรณ์เนี่ยได้มาครบเลยนะคะอันนี้ฝั่งทางด้านขวาเนี่ยนะคะเหลี่ยมคมสันตัวรถเดิมนะกุญแจ Smart Entry ถือกุญแจห่างจากรถเนี่ยรถจะล็อกเลยนะคะนี่พี่ก็กดปุ่มไป1ที นี่นะคะสามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ รถสวยๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดู นะด้านมือเปิดนะคะตรงนี้เป็นหูกระจกมองข้างปรับนะระดับซ้ายขวานะคะเป็นอันนี้เป็นพับนะคะล็อกประตูล็อกกระจกนะคะสวยๆเลยตรงนี้เป็น ตกแต่งด้วยหนังสีดำสวยๆเลยค่ะ นะซีลยางร่องน้ำขอบประตูเดิม นะคะตัวน็อตเดิมนะสวยครบเป๊ะทุกจุดเลยพี่ๆขา นะคะน็อตไม่มีรอยงัดแงะขันไขด้านในแอร์ได้เป็นทรงโมเดิร์นนะคะสวยๆเลยพวงมาลัย multifunction ให้เบาะสวยนะคะขนาดเป็นเบาะผ้านะปีกเบาะไม่มียับมีย่นเลยพี่ๆนะคะตัวน็อตสวยเดิมนะคะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบมั่นใจได้เลยว่าคันนี้ไม่มีเปลี่ยนใดๆมาแน่นอนนะคะมาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้พี่ๆดูปุ่มนะคะสตาร์ทอยู่ด้านนี้โอ้โหหายากนิดนึง ตามสไตล์เขาเลยวัยรุ่น คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 149,151 กิโลเท่านั้น หน้าจอได้เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลด้วยนะคะสวยใสเลยคันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction ให้ ขออนุญาตขยับเบาะนิดนึงนะคะพวงมาลัย multifunction แบบ 3 ก้านสวยๆทรงสปอร์ต นะคะล็อกความเร็วมีมาให้ นะคะสั่งการด้วยเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลยลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะรับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้เลยค่ะนะคะสวยๆเลยพวงมาลัยไม่มีลอกล่อนเลยพี่ๆจ๋าหน้าจอด้านกลางได้เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะคะ นี่นะคะแอร์ออโต้ แอร์สวยๆทรงยาวไปอย่างนี้เลยค่ะ นะคะสวยๆทุกจุดเลยมีชาร์จแบตแบบบุหรี่ให้ HDMI ใช้งานได้เกียร์ออโต้แบบเกียร์ตรงนะคะโหมดสปอร์ตมีให้ได้กดได้ใช้นะคะตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอด้านบนอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตหมุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ กดตรงนี้นิดนึง นี่หมุนให้พี่ๆดูนะคะอันนี้หมุนจากคอนโซลด้านล่างนะ นะคะแอปพลิเคชันลองกดดู นะคะนี่ เชื่อมต่อต่างๆได้เลยใช้งานได้เลยค่ะสวยครบทุกจุดเบรกมือแบบ manual นะคะมีวางแก้วให้2จุดเบาะสวยครบทุกตัวเลยค่ะน้องยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้สปาเลยพี่ๆจ๋ากล้องนะคะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยเจ้าของใหม่ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะใช้งานอย่างเดียวเนี่ยสำหรับคันนี้นะสวยครบทุกจุดเลยพี่ๆขานะคะชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาย้ำรุ่นกันอีกหนึ่งรอบเนี่ยสำหรับเจ้าสีน้ำเงินคันนี้สวยๆเป็น MAZDA2 นะคะ 1.3 High Connect ปี 2019 มากับเลขไมล์ 140,000 กิโล ราคาตั้งขายวันนี้ 279,000 รถบ้าน นะคะใครชอบรถบ้านมาจัดรถบ้านได้เลยนะคะคันนี้ผ่อนยาวๆ 84 งวดนะคะผ่อนเริ่มต้น 4,500 บาทเท่านั้นเอง ชอบถูกใจคันนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย 086 344 0045 แจ้งติดต่อเซลล์แอนมาค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ